ครับก็วันนี้อย่างที่ทราบกันอยู่กันดีอยู่ว่ามะพร้าวน้ำหอมของราชบุรีแล้วก็สมุทรสาครเนี่ยราคาตกมากนะครับเหลือ ราคาหน้าสวนอยู่แค่สองบาท ตกมากที่สุดในรอบสิบปีนะครับทีนี้ก็เลย ชวนขบวนการสหกรณ์มาช่วยกันกระจายมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะครับเพื่อที่จะกระจายไปทั่วประเทศในระบบสหกรณ์นะครับในเบื้องต้นเนี่ยในราคาตลาดตอนนี้หน้าสวนอยู่ที่สองบาทสหกรณ์ก็จะรับซื้อที่ประมาณห้าบาทนะครับแล้วก็ส่งไปยังสหกรณ์ภาคอีสานก่อนวันนี้วันนี้ได้เชิญทางสหกรณ์เครือข่ายที่อยู่ภาคอีสานมาร่วมมาดูด้วยนะครับแล้วก็มาชวนชวนมาดู ชาวสวนเรานะครับว่าเราประสบปัญหาในเรื่องของราคาตกจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะใช้ระบบสหกรณ์เนี่ยมามาช่วยกันนะครับในการที่จะยกระดับราคาสินค้าของเกษตรกรก็อย่างมะพร้าวน้ำหอมวันนี้นะครับวันนี้เราซื้อขึ้นมาทันทีเลยห้าบาทนะครับในตรงนี้ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นมะพร้าวสดเนี่ยเราวางเป้าที่จะกระจายมะพร้าวออกนอกพื้นที่อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านลูกก่อนในเบื้องต้นนะครับเป้าหมายเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยในระยะยาวอาจจะต้องมีการแปรรูปเป็นเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาจากมะพร้าวน้ำหอมอย่างเช่นกรณีที่เป็น น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็เป็นไซรัปที่ใช้สำหรับกาแฟแล้วก็อื่นๆอีกนะครับรวมถึงน้ำน้ำตาลช่อช่อดอกมะพร้าวที่ที่เราสามารถเอามาแปรรูปแล้วเก็บได้เป็นปีเพื่อจะบริโภคสดตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยในการลดปริมาณมะพร้าวที่จะออกสู่ตลาดได้ค่อนข้างมากก็ตอนนี้เราดึงเอาสหกรณ์เครือข่ายเรานะครับอย่างอย่างผู้จัดการบุญเกิดที่มาจากเกษตรวิสัยเองแล้วก็ผู้จัดการหลายๆแห่งก็มาช่วยกันในการที่จะรับซื้อตรงจากสหกรณ์เลยที่รวบรวมผลผลิตจากเกษตรกรโดยตรงจากสมาชิกสหกรณ์โดยตรงอย่างวันนี้เราซื้อราคาที่หน้าหน้าเขาเรียกว่าหน้าสวนเลยก็คือห้าบาทนะครับคือไม่ไม่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลยนะครับแล้วในการขนส่งเองเราก็อย่างกรณีของสหกรณ์ในภาคอีสานเนี่ยเรามีข้าวสารเราก็จะเอาข้าวสารมามาจำหน่ายให้กับทางสหกรณ์ทางนี้แล้วก็เอา น้ำตาลหรือมะพร้าวเนี่ยกลับไปขายที่อีสานนะครับและเดี๋ยวจะมีทางภาคใต้ภาคเหนือภาคอะไรก็ตอนนี้ทยอยส่งส่งออเดอร์ขึ้นมานะครับก็ก็คาดว่า คาดว่าจะมีจะมีหลายสหกรณ์อยู่นะครับที่ที่ช่วยกันรวมถึงบริษัทเอกชนด้วยครับก็ในในเบื้องต้นที่ตั้งเป้าหมายนะครับในระยะและเริ่มต้นเนี่ยเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะดึงมะพร้าวน้ำหอมสดเนี่ยออกจากระบบเนี่ยประมาณหนึ่งล้านลูกก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะวางเป้าต่อนะครับในเรื่องการแปรรูปรวมถึงการระบายสดด้วยนะครับคิดว่าตรงนี้ก็จะทำให้ราคามะพร้าวเนี่ยขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรได้นะครับ งบเนี่ยจริงๆเราเราพร้อมนะเราพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับถ้าหากว่าขาดนะครับสหกรณ์ขาดแคลนในเรื่องงบเราก็พร้อมที่จะจะจะให้จะสนับสนุนในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์เองเรามีเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้นะครับเป็นเป็นกรณีพิเศษแต่ปัจจุบันสหกรณ์ยังใช้ทุนของตัวเองอยู่นะครับขณะที่สหกรณ์ผู้ซื้อก็ซื้อสดด้วยนะครับซื้อขายสดก็เลยยังมีเงินทุนที่จะหมุนอยู่นะครับแต่เรื่องนี้เราเราวางแผนไว้แล้วว่าถ้าหากว่ามีการสะดุดเรื่องเงินทุนเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็พร้อมที่จะเข้ามา support ได้ทันทีครับนะครับคือสหกรณ์ก็จะมีทุนของสหกรณ์ส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการค้าขายอยู่แล้วนะครับเป็นการจัดหาสินค้ามาจำหน่ายต่างๆนะครับแล้วก็แต่ถ้าถ้าหากว่าสหกรณ์เนี่ยยังขาดแคลนเงินทุนในเรื่องนี้เนี่ยก็กรมก็พร้อมที่จะเข้ามา support ในในส่วนของเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์นะครับตรงนี้เราก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับ